ดีเจ้า ปีจือเด็กหญิงวราพรวังชัยเจ้า ปีน้องๆทุกคนกับห้องปีปีม่อนเนาะเจ้าเนาะจะได้กระจวยเลือกปีจิมนะเจ้าเบอร์1เจ้าขอบคุณเจ้า
สวัสดีเจ้า ปีจือเด็กหญิงกนกพรที่อินโต ปีจือปีเฟินถ้าปีได้เป็นประธาน ปีจะพัฒนาโรงเรียนในด้านต่างๆ กีฬา ทักษะ คุณธรรม จริยธรรม จะได้น้องก็ช่วยเลือกปีด้วยนะเจ้าสวัสดีเจ้า
สวัสดีครับ ปีจื่อ ธีรเดชบุญธรรมครับ จื่อกายครับ ปีอยากพัฒนาโรงเรียนให้เป็นโรงเรียนต้นแบบให้ได้ครับ ครับ
การเลือกตั้งนายกเทศมนตรีโรงเรียนบ้านแม่กา เทศบาลตำบลแม่กา เพื่อส่งเสริมประชาธิปไตย เวทีเลือกตั้งระดับชาติของผู้ใหญ่ในวันที่ 3 กรกฎาคม พุทธศักราช 2554 นี้ ถูกจับตามองจากเด็กๆทั่วประเทศเป็นอย่างมาก โดยเฉพาะเวทีประชาธิปไตยเลือกตั้งนายกเทศมนตรีโรงเรียนบ้านแม่กา ณ โรงเรียนบ้านแม่กา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพะเยาเขต 1 ที่เด็กๆต่างสะท้อนวิสัยทัศน์การพัฒนาประเทศไปยังนักการเมืองหลายด้าน นักเรียนโรงเรียนบ้านแม่กา ตั้งแต่ชั้นอนุบาล 1 ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 จำนวน 180 คน คือการเลือกตั้งนายกเทศมนตรีโรงเรียนบ้านแม่กา ที่จำลองทุกอย่างเหมือนการเลือกตั้งระดับชาติของผู้ใหญ่ การส่งเสริมประชาธิปไตยแบบซึมซับด้วยการปฏิบัติ ทำให้การเลือกตั้งประธานนายกเทศมนตรีโรงเรียนบ้านแม่กาในวันนี้ เด็กๆทุกคนตื่นเต้นกับการใช้สิทธิ์เลือกตั้งเป็นอย่างมาก ทั้งผู้ใช้สิทธิ์ ที่ตรวจสอบรายชื่อของตัวเองก่อนเข้า คูหาอย่างละเอียด เช็คบัตรประจำตัวนักเรียนเพื่อแสดงการมีสิทธิเลือกตั้ง ก่อนเข้าสู่ขั้นตอนการเข้าคูหาเลือกตั้ง เช่นเดียวกับ ความตื่นเต้นของผู้สมัครที่มีถึง 3 หมายเลข ที่ต่างค้นหาไอเดียเรียกคะแนนกันอย่างเต็มที่ โดยเฉพาะผู้สมัครที่ 1 และ 2 ถูกจับตามองจากเพื่อนๆเป็นอย่างมาก การลุ้นผลคะแนนแบบปรบมือดีใจไร้ความขัดแย้งจากเวทีเลือกตั้งของเด็ก ถูกสะท้อนไปสู่รูปแบบประชาธิปไตยของผู้ใหญ่ในปัจจุบันได้เป็นอย่างดี เมื่อผู้ชนะและผู้แพ้ในสนามเลือกตั้งนี้ ยังสามารถหันหน้าเข้าหากัน และร่วมกันพัฒนาโรงเรียนด้วยจิตอาสา การเลือกตั้งสนามเล็กของเด็กที่อาจถูกมองข้ามความสำคัญจากผู้ใหญ่ แต่ด้วยวิสัยทัศน์และการปฏิบัติของเด็กที่เป็นประชาธิปไตย บริสุทธิ์แล้ว ผู้ใหญ่ควรตระหนักในบทบาทหน้าที่ของตนเองต่อการเมืองในปัจจุบันนี้ เพื่อเป็นแบบอย่างที่ดีโดยการไปเลือกตั้งกันทุกคน